ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูสังเกตการสอนในสถานศึกษา ซิลหนึ่ง โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม
สวัสดีครับ ตอนนี้คือการนะครับ กำลังเตรียมตัวจะออกไปนะครับผม ไว้เจอกันครับ นะครับ เรากำลังไปฝึกสอนกันนะครับ โอ้ย สังเกตการณ์นี่
สังเกตการณ์ครับผมวันนี้
หนึ่งอาทิตย์ครับ จะดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปเจอกันครับผม นี่ครับมันนี่ก็บรรยากาศนะครับ ออกกำลังกายครับ ตอนเย็น <coughs> เป็นการ ออกกำลังกายที่ดีมากครับ นี่ครับ โรงเรียน ครับ วันแรกครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ จะไปศึกษานะครับวันนี้ <coughs> สวัสดีครับ นี่คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ นี่คือพาหนะครับ ที่เราจะใช้ไปนะครับ ชุด เต็มยศนะครับ อากาศดีมากครับ ไม่หนาวเลย ครับไปเจอครับ นี่ก็เป็นวันที่สองครับ ดูใต้ตาครับนอนดึก
ไม่นอนดึกครับ นอนเช้าครับผม
เราอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประชุมเพิ่งเสร็จครับผม แล้วก็ไปเพิ่งไปสังเกตมานะครับวันที่สอง ครับ ครับกลับกลับบ้านไปก็คงไปทำรายงานครับ กินข้าวแล้วครับ บ๊ายบาย ไม่นอน ยังไม่นอนสวัสดีครับ
ฮะ
อยู่ในระหว่างการสอนนะครับ
คือหนึ่งคนอธิบายเรื่องแทรกตรงหัว อีกคนนึงแทรกระหว่างกลาง อีกคนนึงแทรกท้าย อ่าตกลงกัน ตกลงกันทำไมมันร้อน
หลังจากอยู่เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะครับ กลับบ้านกันดีกว่าครับ ไปครับ นี่ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ในการซิล ตอนนี้กำลัง คุมเด็กๆช่วยอาจารย์ ตอนนี้ก็วันที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราได้มาสังเกตการสอน วันนี้วันสุดท้ายครับผม กำลังทำงานส่งนะครับ ครับ วันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ หลังจากฝึกการสอนห้าวันนะครับ ก็รู้สึกประทับใจกับโรงเรียนครับ แล้วก็ มีสิ่งดีๆหลายอย่างครับ ที่ควรเก็บไว้นะครับ ครับ ผมก็ขอบคุณโครงการนี้แล้วก็ประสบการณ์การฝึกสอนครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้วันเสาร์ ที่สิบสองนะครับ ก็ตรวจ เอ ที เค ครับ กลับบ้านครับ
ใจดี ลูกใจดี แต่ตอนนี้มันหน้าตาน่ารักกว่านี้
ตอนนี้กำลังรอผลนะครับ
คนคนที่บอกว่าทักษิณบอกว่า
ครับขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันครับ
ของมาตอนคุณตักเส้นให้
ครับ อันนี้ก็กำลังจะกลับหอนะครับ ครับ นี่ครับเป็นบ้านหลังที่เราอยู่ครับ ครับ ไว้เจอกันนะครับที่มอครับ บ๊ายบาย